คือแอมเพิ่งรู้ทุกคนเวลาเรามาเที่ยวที่ยุโรปอะอย่าทิ้งใบเสร็จเข้าห้องน้ำเด็ดขาดคือไม่เคยรู้ว่ามันเอาไปใช้แบบนี้ต่อได้ ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าทำไมเข้าห้องน้ำแล้วมีใบเสร็จเพราะว่าส่วนใหญ่ในโซนยุโรปการปลดทุกข์ของเราเสียเงินนะจ๊ะคือต่อการปลดเบาปลดหนักของเราหนึ่งครั้งเนี่ยมูลค่ามันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทนะทุกคนไม่ใช่เล่นนะคือแอมกินน้ำน้อยลงทันทีเมื่อมาเที่ยวที่ยุโรปซึ่งเราก็จ่ายไปตามปกติและจ่ายไปหลายรอบมากจนเพิ่งมารู้ค่ะว่าไอ้ใบเสร็จที่เราจ่ายจ่ายกันไปอะจริง ๆ แล้ว มันเอาไปแลกของเงินคืนเป็นส่วนลดได้ขึ้นอยู่กับแต่ละปั๊มที่เราเข้าเลยเนี่ยมันจะเขียนอยู่ด้านหลังใบเสร็จคือเวลาเราซื้อของในปั๊มหรือร้านค้าที่เรามาเข้าห้องน้ำเราเสียค่าปลดเบาไปเท่าไหร่ก็มาหักเป็นส่วนลดได้แล้วใช้ใบเสร็จของเพื่อนๆนะมารวมกันก็ได้อีกอย่างแอมใช้ของแอมกับของแม่ก็ได้ลดไปตั้งหนึ่งยูโรคือถ้าเราทิ้งใบเสร็จไปเราก็ต้องเสียสามตามปกติไงแล้วคือแอมทิ้งไปทุกรอบเลยเพราะไม่รู้ว่ามันทำแบบนี้ได้แล้วปกติก็ซื้อของในปั๊มอยู่แล้วก็เลยฝากถึงทุกคนว่าอย่าพลาดเหมือนแอมนะถ้ามีใบเสร็จห้องน้ำเนี่ยลองเอาไปเช็คถามกับปั๊มหรือร้านค้าตรงนั้นดูนะคะ ว่าเอามาเป็นส่วนลดได้ไหมและฝากแชร์ถึงเนี้ยส่งต่อไปให้เพื่อนๆของเรากันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเหมือนกัน และอย่าลืมกดติดตามกันไว้เพราะเราจะได้ออกไปเปิดโลกกันต่ออีกค่ะ